ส่งมอบสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า Banyang ของเขานะครับ
ทางเทศบาลตำบลนาเมืองนะครับมีความยินดีนะครับที่ทางกรมชลประทานนะครับที่ได้มอบคลองส่งน้ำระบบ พลังงานไฟฟ้านะครับให้แก่ตำบลนาเมือง ผมเองนะครับก็เว่าอยู่เสมอนะครับว่าพี่น้องชาวตำบลนาเมือง ถึงอยู่ใกล้ลำน้ำชีเก่ากิ่งนะครับแต่ว่า พี่น้องเขาแต่จำความได้นะครับว่าอยากได้คลองชลประทานระบบไฟฟ้าสูบน้ำโดยไฟฟ้ามาตั้งแต่โดนนะครับกับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนาเมืองนี่นะครับถึงพันตำรวจโทเผด็จนะครับซึ่งเป็นตำรวจติดตามท่านผู้ว่าราชการ
เพราะตรงจุดนี้ที่ผมเรียนให้ผอทราบตอนในห้องเมื่อกี้นะว่าเราจะทำ อันนี้เป็นชีหลงลำชีหลง
นะครับ แต่ว่า
นะครับลำชีหลงตรงนี้
ใกล้เขาทางเลี้ยวเข้าบ้านนาเมืองเราอ้ายนะ
ส่วนนี้เป็นห้วยน้ำเค็ม ตอนนี้ลำชีหลงตรงนี้
สารวัตรเผด็จมา
ระยะอยู่ประมาณบ้านท่าแขเนี่ยประมาณตั้ง 600 เมตรโดยประมาณถ้าก่อสร้างปตลอยู่แถวนี้ประตูน้ำตอนนี้ส่วนนี้ของน้ำยาง
ผมก็จะมาเลี้ยวมองไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะน้อยบนแล้ว มื้อนี้ก็จะปลูกต้นไม้เลยนะครับ
ชีหลงกับห้วยน้ำเค็มเนี่ยตรงนี้บริเวณตรงนี้จะมีเชื่อมอยู่ประมาณ
ปลูกต้นดูต้นมะคา นะครับ ใบนาเทศบาลเฮา
500-600 เมตรถ้าเราทำปตลเชื่อมตรงนี้ด้วยเนี่ยทั้งห้วยน้ำเค็มกับชีหลง
ไว้ในเขตเป็นหม่องส้นหม่องเศร้าลูกหลานเฮา เวลามาติดต่อ
ก็จะ ต่อเชื่อมกันเป็น
งานราชการกับเทศบาล
ตรงนี้เป็นส่วนนี้เป็นรายงานการศึกษาที่ศึกษาตอนที่ทำของอาสามารถโมเดล
นะครับ โดยเฉพาะภาพบนเวทีตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมยืน
แต่ส่วนนี้ผมไปดูแล้วมันน่าที่จะทำ
นะครับ ผมเชื่อมั่นที่มีค่า
น้ำมาแล้ว
นะครับ
ผันน้ำในฤดูน้ำได้ป่ะ
ได้ครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่มีค่านะครับเพราะฉะนั้น
ก็มันเป็นน้ำยางก็ท่วม
ตอนบนตอนนี้
พี่น้องที่ยืนอยู่ใต้ร่มไม้
ที่ดูเนี่ยตรงช่วงของร่องน้ำเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างภาพประวัติศาสตร์เหมือนกัน
บริเวณนี้น้ำน้อยครับ น้ำจะไหลเทมาด้านนี้
นะครับเพราะฉะนั้น มาโฮมกัน
ในลำน้ำใน
ทางในเต็นท์นะครับต้อนรับท่านประธานกัน
ครับในหน้าน้ำก็เราคงจะปิดเลยครับ
นะครับพี่น้องที่อยู่ทางต้นไม้
ประตูตรงนี้ก็ปิดแถวนี้ไม่ใช่ตรงนี้บริเวณแถวนี้มันมีประตู
ทางยืน ในช่วงนี้นะครับ
แล้วน้ำยางมันสูงก็ไปเปิดน้ำเพื่อเข้ามา
ก่อนที่ท่านประธานจะเดินมาถึงผมขอเชิญคุณเพ็ญฤดีศรีร้อยเอ็ดกันแล้วกัน
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้แถวนี้ท่วมหมดเลย
นะครับ มาขับกลางกัน
บ้านโพตาอยู่บริเวณนี้
เพื่อผ่อนคลายนะครับ
เป็นจุดที่อยู่
และก็รอท่านประธานขอเชิญศิลปิน
แม่น้ำ แม่น้ำพอดี ก็จะอยู่ระดับนี้กลางได้อ่างตรงนี้จะจุได้ประมาณ5-6 ล้าน
ห้วยกลางฮะ ห้วยผู้ใหญ่ศึกษาไว้ในของประมาณ1 2 3 4อย่างฮะ มันติด ห้วยกลางฮะตัวนี้แถวนี้ห้วยกลางติดเรื่องที่ดินนะยกเลิกไปแล้วก็มีห้วยสองสนุก
พอดีวันนี้ท่านผู้ในการสำนักชลประทานที่6
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราเลทครึ่งชั่วโมง
อันนี้ท่านผู้ในการสำนักชลประทานที่6
หลวงอนุมาตของครับ
ตัวเก้าอี้วางไว้เดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่มีที่นั่ง ไปแต่ตัวไปแต่ตัวไปแต่ตัวเอาเก้าอี้วางไว้
ที่นี่ก็คือ
Banyang ครับ
เทศบาลใช่ไหม
ทั้งหมด8แห่งครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดที่นี่แห่งหนึ่งครับ แต่อำเภอเสลภูมิจะได้อยู่ประมาณ3
ร้อยเอ็ดนี่8
ร้อยเอ็ด8แห่ง
แล้วของปี54ของงบจังหวัด
งบ54เราจะได้ก่อสร้างเพิ่มอยู่ประมาณ4แห่ง
4ใช่ไหม
4แห่งแต่สร้างไม่ครบเต็มระบบแบบนี้
เมือง นายบุญศรีนาเมืองรักกล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะขอเรียนเชิญท่าน
พิธีมอบ การถ่ายโอนภารกิจโครงการสถานีสูบน้ำไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ Banyang โดยกรมชลประทานเป็นผู้ส่งมอบให้กับเทศบาลตำบลนาเมืองเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง สถานีสูบน้ำจนแล้วเสร็จ ส่วนหนึ่งเทศบาลตำบลนาเมืองมีพื้นที่การเกษตรจำนวนมากแต่พื้นที่ ความต้องการของ พี่น้องเกษตรกรบางแห่งก็ยังไม่รับความร่วมมือกับผมในนามตัวแทนเกษตรกรพี่น้อง ชาวตำบลนาเมืองต้องขอขอบคุณทุกฝ่าย มาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายอำเภอเสลภูมิ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมหม่อมหลวงอนุมาตทองแถมในนามของกรมชลประทานขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน
สถานีสูบน้ำไฟฟ้านะครับพร้อมระบบส่งน้ำ Banyang นะครับก็เป็นโครงการหนึ่งในโครงการปฏิบัติการไทยเข้มแข็งนะครับสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรเบื้องต้นจำนวน 1,500 ไร่ และจะส่งมอบให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เกิดประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบ รับมอบโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ Banyang ระหว่างกรมชลประทานกับเทศบาลตำบลนาเมืองขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมประกอบพิธีเปิดผ้าแพรคลุมป้ายเพื่อเป็นสิริมงคลกับโครงการนี้เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ในการใช้งานต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนายธวัช ปักอังกูล ท่านผู้ในการสำนักชลประทานที่ 6 หม่อมหลวงอนุมาตทองแถมท่านผู้ในการส่วนปฏิบัติการ สำนักชลประทานที่ 6 นายสถาพรอิ่มเสมอท่านผู้ในการโครงการส่งน้ำและรักษา หนองหวายนะครับนายวรวุฒิเครือทองศรี ท่านผู้แทนประมงนะครับผมทรงวุฒิกิจวรวุฒิครับผู้ในการโครงการชลประทานร้อยเอ็ดขอบรรยายสรุปการก่อสร้างโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ Banyang นะครับ เทศบาลตำบลนาเมืองมีความต้องการให้กรมชลประทานในการดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า Banyang ลักษณะของโครงการประกอบด้วยสถานีสูบน้ำ แบบหอยโข่งติดตั้งบนแพอัตราการสูบประมาณ 280 ลิตรต่อวินาทีนะครับระยะยกสูง 50 เมตร
เพื่อเป็นสิริมงคลและเปิดโครงการนะครับ ใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายธวัชชัยฟักอังกูล กล่าวเปิดงานบนเวทีขอกราบเรียนเชิญครับ
เรากำลังจะ ได้รับ นะครับระบบชลประทาน ที่ได้มาตรฐานนะครับ ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับของ น้ำซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อพวกเรามากที่สุด ขอให้ได้ มีน้ำที่เพียงพอต่อการที่เราจะทำมาหากินซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับถึงแม้จะมีการถ่ายโอนไปแล้วแต่ทางชลประทานนะครับทางกรมชลประทานก็บอกว่า ในระยะ1 ปีแรกเนี่ยถ้าหากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้ามีข้อขัดข้องมีเหตุขัดข้องประการใดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของชลประทานก็ยังจะมาคอยดูแล ครับ บัดนี้ก็ได้ เวลาอันเป็นสมควรแล้วก็ได้ฤกษ์ได้ยามอันดีแล้วนะครับก็ ถือว่าได้มีการส่งมอบแล้วโดยสมบูรณ์ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการทำพิธีปล่อยลูกโป่งเป็นสัญลักษณ์ต่อไปครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
อาณาเขตสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า Banyang เป็นของพวกเรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
1 2ไปแล้วก่อน
อากาศมันเปลี่ยน อากาศมันลงท่าไปแล้ว12เครื่องครับ ก็ถ้าขอสนับสนุนเพิ่มเติมเดี๋ยวลง ถ้ามีเพิ่มก็ขอมาไปที่สำนักได้ครับ แล้วบริการสำนักอนุมัติให้
แต่ของร้อยเอ็ดจะไม่ค่อย มีปัญหามากเหมือนอย่างจังหวัดอื่นมีปัญหามาก
ควรจะ18
เพราะนี่แหละผมก็บอกว่าอยากได้เครื่องตัวนี้มาช่วยพอดีทำคลองให้เขาแล้ว
ครับ
เครื่องนี้ก็สูบไปแต่เครื่องตัวนี้ก็สูบตรงที่บ่อน้ำที่เป็นแก้มลิงนั่นแหละที่ผมดูครับ ยังไงเดี๋ยวประสาน
โอเคเข้ามาดู
เอหน้าอยู่ติดคลองน้ำเพิ่นบ่ครับเนี่ย
อยู่ค่ะ หน้าติดคลอง
ประมาณจักไรครับ
ผู้ละ7 ไร่ 10 ไร่
อ๋อ7 ไร่ 10 ไร่พุ่นละว่าติ เห็นน้ำมา ใกล้หน้ายังสิดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจพอใจยนบ่
จ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มีโครงการแบบนี้ออกมาจ้ะ
ครับ
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เนาะ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานได้ก็ดีใจ
โอ้อยู่ไกลป่านนี้ยังมาฮอดบ้านเฮาได้เนาะน้ำ